แต่ว่าดูเหมือนทั้งคู่จะหลงลืมไปว่าทีมช่างภาพและพิธีกรที่กำลังตามมานั้นยังไม่รู้นะคะว่ามีการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำค่ะงานนี้เมื่อช่างภาพและพิธีกรมาถึงที่ก็เป็นงงแบบนี้ละค่ะ
เอาประสานงานไปใส่ เออ มาที่ในไกลบ่วะ
บ้านให้ก็ลูก
ไกลไม่จับ
ไปบ้านตาเดชเด้อมันจะหูประวัติลูก หูบ้านพ่อพ่อเดชบ่
อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆวัดกลาง ไปเฮ้า
แม้จะไม่เจอทีมแต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่เด็กๆได้รู้เบาะแสและตามไปสมทบได้ในทันทีค่ะ แต่ดูเหมือนครีเอทีฟและประสานงานเองนั้นยังไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าได้ทำงานผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปแล้ว
แต่ลุงหูอยู่บ่ครับว่านั่นมาลัยข้าวตอกนี่สร้างขึ้นมานานเท่าใดแล้วครับ
นี่ก็พอลุงยังบ่ทราบคือกัน
ครับ
ว่า เห็นแต่เรามามันก็โดนแล้ว มันประมาณร้อยแล้วล่ะ ตัวนี้ก็ลุงใหญ่เขาไปไป
ไปในวัด
ไปในวัดเด้อไปหาลุงหลวงพ่อ
หาหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อที่วัดหอกอง
กำลังสิเข้าไปนี่นะครับ
แล้วเพิ่นจะอยู่เพิ่นฉันเขาฉันเขาวัดประหยัด
เพิ่นจะอยู่เพิ่นมีเอกสารอยู่หั่น
เพิ่นจะหูหมด
เขาก็จึงถามวันที่สี่เอ้ยวันที่
เออเข้าไปในวัดดีกว่า
แปด
พวกผมไปก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิไปใส่
ตอนแรกที่เราวางแผนกันไว้ก็คือเราจะมาถ่ายสัมภาษณ์ประวัติของมาลัยข้าวตอกก่อนใช่ไหมตอนนี้เราได้เนื้อหาหรือยังคะ
ยังเลยครับ
อย่า
ยังเลยเหรอแล้วจะไปที่ไหน
ไปที่วัด
ไปที่วัดเพราะอะไร
ไปหาเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเขารู้ครับว่ามาลัยข้าวตอกเกิดขึ้นมาปีไหนพศอะไรครับ
แล้วก็ถามไปเลย
แต่ว่าที่เรานัดกับเพื่อนเราไว้เนี่ยคือเป็นอีกที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้เราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะ
เราไปจังได
ก็ เดินกลับไปตรงเดิม
จะเอายังไงดีจะเอาไงดีลองคิดสิจริงๆแล้วอ่ะกิ๊กอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเพราะว่ากิ๊กมีอะไร
โทรศัพท์
แล้วมีใครได้ขอเบอร์โทรศัพท์กิ๊กมาบ้างไหม
ไม่มี
อ้ายยา อันนี้นี่เป็นอัน
เอา
เป็นการบอกกันเลยนะเนี่ยว่าจริงๆความพลาดของเราก็คือเนี่ยแหละการสื่อสารที่มีทั้งหมดเนี่ยเราไม่ยอมดึงเอามาใช้ประโยชน์เห็นไหมคะ เออถ้าขอเบอร์โทรกิ๊กตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วเอานี่กิ๊กมาแล้วนี่เดินมานี่ดูซิเพื่อนเหนื่อยแค่ไหน ลองถามดู
เมื่อเห็นปัญหานักจัดการตัวยงอย่างไข่ดาวก็รีบขอเบอร์กิ๊กในทันทีค่ะ
หกเก้าสองหนึ่งหกเก้าสองหนึ่ง
และนัดแนะวางแผนใหม่กันอีกครั้งซึ่งกิ๊กและทีมจะไปถ่ายทำภาพเก่าๆที่เทศบาลค่ะ
ไปอำเภอเขาเปะพอกันอยู่โรงเรียนเลยกินเขา
โอเคโอเค
โอเคโอเค เออ thank you goodbye ไปก่อน
รับไปทั้งปาก
ส่วนไข่ดาวและไก่ก็พากันเข้าวัดเพื่อนัดสัมภาษณ์ประวัติงานบุญนี้จากเจ้าอาวาสวัดค่ะ
เพิ่นก็ย่างไปพูนย่างไปที่เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจากรายการฟ้าหยาสตูดิโออยากจะมา อยากจะมานัดมานัดเจ้าวาดว่า พรุ่งพรุ่งนี้ตอนสี่โมงแลงพวกเราจะมาสัมภาษณ์เรื่อง เรื่องมาลัยข้าวตอกว่า ทำมากี่ปีแล้วก็ ทำไมมีที่นี่ที่เดียว แล้วก็บอกวิธีวิธีการบูชาอย่างนี้ค่ะ
มูลเหตุของการบูชาเรียกว่าการทานมาลัยข้าวตอก เจริญพร
ในขณะที่ไข่ดาวนัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปบ้านคุณยายที่เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
กิ๊กที่จะไปถ่ายทำภาพเก่าที่เทศบาลนั้นก็ไปเจอกับข้อมูลดีๆเข้าให้จากคุณยายที่เด็กๆนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี
เออต้องรักษาเลย
มีแล้วสิมาทายเอายายจะจ๋าเรื่องประวัติเป็นพวกอะไรได้จ้ะยายยายพวกหูเรื่องบ่จ้ะ
กับมันก็หูเป็นบางอย่างคือว่าน่ะลูก
หลังจากนั่งเก็บข้อมูลอยู่พักใหญ่แผมก็สั่งลุยแบบนี้ค่ะ
ตั้งกล้องที่แบบ
เออตามตาม แพมหันหน้าไปทางนี้ เออว่างหันแพมว่างหัน
มาดิ
เจ๊
ส่วนกิ๊กและเกมก็หามุมสวยๆในการสัมภาษณ์และการเปลี่ยนแผนในครั้งนี้ก็ทำให้กิ๊กและทีมได้บันทึกภาพเนื้อหาประวัติมาลัยกลับไปให้ทีมด้วยค่ะ
ห้า สี่ สามสอง
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณยายทีพนะคะ ซึ่งเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติคุณพวงมาลัยนะคะ
นี่แหละ
อันเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ย่ำใดจ้ะ
ก็เริ่มเฮ็ดเดือนธันวาเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
มันมาจากปีพ่อสอนมันเลยไหมล่ะ
มันมีมาแต่ใดมาเลย
อืมแสดงว่ามันโดน
เออมามาตั้งแต่ทวดย่าทวดอันใดเฮาพุ่นมันเกิดมายายก็เห็นโลดนะ
ไม่เพียงแค่ได้งานนะคะแต่ว่าบุญมาลัยข้าวตอกในครั้งนี้ยังได้ร้อยโยงสายใยและเชื่อมต่อก่อเกี่ยวเกล็ดประวัติศาสตร์ระหว่างคนสองวัยเข้าด้วยกันอีกด้วยค่ะ
และขอขอบคุณคุณยายที่อีกครั้งค่ะ
ค่ะ โอกาสนี้แต่ความสุขความเจริญอยู่
ครับ ยายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
โชคดีนะแม่เด้อ จะได้เป็นแม่เป็นตัวต่อไป
และในส่วนของไก่และไข่ดาวงานนั้นยังไม่หมดค่ะนอกจากนี้ยังต้องไปประสานงานต่อที่บ้านคุณครูที่จะสาธิตวิธีการทำมาลัยข้าวตอกค่ะ
ครับตอนช่วงค่ำห้าโมง พวกผม นัดว่าจะไปสาธิตวิธีการทำมันไดข้าวตอกครับอยู่ที่การครับ
เออเออเออ เออไปที่ที่อะไรเลย
ครับ
เออแล้วเมื่อกี้เรานัดว่าไงบ้าง
บอกว่าว่า คุณครูครับห้าโมงแรงให้ไปหาอยู่ที่ซุ้มไหมครับจะให้สาธิตวิธีการทำอะไรข้าวตอกให้ดูครับคุณครูว่าได้ได้ได้
แฟนแฟนก็บอกว่าได้
เราคิดว่าเรามัดแนะเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอยากได้เบอร์ครู
แต่ครูไม่อยู่
อาจจะด้วยประสบการณ์ที่ไม่ยอมขอเบอร์กิ๊กทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันติดต่อไม่ได้คราวนี้ไข่ดาวก็เลยตัดสินใจเข้าไปขอเบอร์คุณครูอีกครั้งค่ะอย่างนี้สิคะถึงจะเรียกว่าเรียนรู้ข้อผิดพลาดแล้วแก้ไขผิดแล้วก็ให้เป็นครูสอนให้รู้เพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำสองอีกครั้งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้าสอง
ส่วนสวัสดิการที่ได้รับโจทย์ตำบักหุงข้าวเหนียวและปิ้งไก่ซึ่งเป็นอาหารมื้อกลางวันนะคะก็ไม่รอช้ารีบจัดแจงซื้ออาหารทุกอย่างมาในทันที
ช่วยหน่อยสามหกสิบบาท
ครับผม
แต่คุณผู้ชมลองสังเกตปริมาณอาหารที่สวัสดิการซื้อมานะคะกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่าชังเชียวค่ะ